สวัสดีค่ะ ช่องแม่ฝนกับน้องซีน่าคนไกลบ้านไทยเยอรมันมาแล้วค่ะ วันนี้จะมาปลูกผักนะคะ ที่ฝนเพาะมาเบี้ยเพาะเมล็ดไว้นะคะ ที่เพาะเบี้ยไว้จากเมล็ด เพาะจากเมล็ดค่ะ อันนี้ฝนปลูกลงหลุมแล้ว อันนี้มันคือฟักค่ะ อันนี้ฟักนะคะ ยาวแล้วค่ะ เพาะจากที่บ้านนะคะเพาะจากเมล็ดเลยนะคะเนี่ย เพาะตั้งแต่ ถ้าจำไม่ผิดน่าตั้งแต่ธันวาหรือมกราค่ะ ฝนเพาะ วันนี้ฝนจะมาปลูกผักให้ดูนะคะ อันนี้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยจากมูลขี้ไก่ค่ะ ใส่ผักใส่ผลไม้ได้ค่ะ ขุดหลุมแล้วฝนก็จะใส่ปุ๋ยมูลขี้ไก่ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ดินที่ซื้อมาค่ะ ดินใหม่ๆซื้อมา ก็จะใส่อย่างเงี้ยทุกหลุมค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็ม ใส่นิดหน่อย นิดหน่อยค่ะ อันนี้เป็นบวบงูนะคะ บวบงูค่ะ เพาะจากเมล็ดทุกอย่างเพาะจากเมล็ดหมดเลยค่ะ ที่ห้องฝนที่บ้านฝนมีแค่พื้นที่ที่เดียวที่แสงแดดสามารถส่องถึงได้ก็คือ หน้าต่างห้องครัวแค่นั้นเองค่ะ ฝนประคบประหงมกว่าจะได้มาขนาดนี้ วันนี้เริ่มอากาศดีค่ะกลางคืนก็อากาศอุ่น เราไม่กลัวความหนาวแล้วเพราะมันไม่หนาวแล้วค่ะ ก็ปลูกได้ อันนี้นะคะ บวบงูค่ะ ซื้อมาจากบ้านเราค่ะ เป็นอย่างนี้ นะฝนขยับกล้องมา เพาะอยู่2 4 6 8 10 เพาะ10เมล็ดนะคะ งอกอยู่2เมล็ดค่ะ แต่ว่าฝนก็ยังจะไม่เอา กระบะไข่อันนี้ทิ้งนะคะ เพราะว่าเผื่อเขาจะงอกอีก เห็นไหมคะ พอฝนกระถางเล็กฝนหมดฝนก็เอาเขาเรียกอะไรอ่ะ เอากล่องใส่ไข่นะคะ เนี่ยฝนซื้อไข่ไก่มา มีกล่องใส่ไข่ ฝนก็เอามาดัดแปลงทำเป็นกระถาง เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตไปเอากรรไกร ตัดออกเลย วันนี้แดดดี เตรียมตัวรีบมาสวน พอเตรียมตัวเสร็จแม่ย่าโทรมา จะให้ย้อมผมให้ ช้าอีก นี่ ฝนเอาไอ้นี่มันออกดีกว่า กล่องไข่ออกดีกว่า นี่นะคะ รากเขาก็เยอะเลยนะคะ ครั้งแรกปีแรกนะคะ ที่ฝนปลูก อุ้ย เนี่ยค่ะ รากเขาเยอะอย่างเงี้ย ปลูกไปเลยค่ะ บวบงูนะคะ เมื่อวานทำค้างเสร็จ นะคะ หนึ่งอัน ส่วนที่เหลือไม่รู้เขาจะงอกหรือเปล่านะคะ แต่ฝนก็ยังไม่เอาทิ้งสักทีเดียว ฝนก็จะดูเก็บไว้ก่อน อุ้ยรากยาวมากเลยค่ะ ดูนี่ อันนี้สมบูรณ์ค่ะ ต้นสมบูรณ์มากค่ะ รากยาวเห็นไหมคะ โอ้ย ดีใจจังเลย เพาะเมล็ด บวบงูได้กิน <laughs> ไม่ตาย โอเค ก็ลงไปเลยค่ะ งามๆนะลูก ไม่ได้กินลูก ต้นเขาจะเล็กหน่อย ยังไม่แข็งแรงดีเท่าไหร่ ผมก็จะประคองเขาไว้ก่อน นี่แตงกวาค่ะ แตงกวาพันธุ์ไทยเราค่ะ พันธุ์ที่ไทย นี่ค่ะ แตงกวาค่ะ เพาะกระถางละ2 เม็ด ก็เกิดเม็ดหนึ่งแต่ตายเยอะค่ะ เพราะว่า เหมือนไม่รู้ฝนรดน้ำเขาชุ่มไปหรือเปล่า แล้วทีนี้เขาเหมือนรากเน่าอะค่ะ ก็เหลือแบบไม่กี่ต้นเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะลงไปเลย ฝนเอาไปลงตรงนู้นอีก อันนี้ก็แตงกวานะคะ แตงกวาเหมือนกัน อันนี้แตงกวาต้นนี้งามกว่าเพื่อนเลยค่ะ ก็จะปลูกไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นมะระนะคะ อันนี้เป็นมะระขี้นกลูกใหญ่ มะระขี้นกพันธุ์ใหญ่ลูกใหญ่ค่ะ งามมาก หนูให้พี่ลินที่สวนข้างๆไป3ต้น แกไม่มีเบี้ย แต่แกมีข้าวโพดมีพริกแกก็แบ่งหนู คนไทยด้วยกันเนาะ ก็ต้องรักกัน อยู่ต่างแดน ปลูกผักเมืองหนาวที่เมืองนอกต่างประเทศนะคะ โอ้ลำบากมากค่ะ ขอบอก ถ้าใครมีเกสต์เฮาส์ก็ถือว่าโชคดีค่ะ ก็จะปลูกเหมือนได้ง่ายหน่อย จะเพาะแบบว่าได้ดีหน่อย แต่ฝนมีห้องเล็กๆค่ะ ฝนมีห้องเล็กๆ ฝนก็เล็งเลยว่าตรงไหนที่แดดเขาจะส่องได้แบบดี ก็มีหน้าต่างตรงห้องครัวฝนนะคะ แค่บานเดียวใหญ่ๆแค่นั้นเองฝนก็ย้ายระหว่างวันฝนก็ย้ายต้นเบี้ยผักต้นผักฝนตามแสงแดดค่ะลำบากค่ะ แต่ก็มีมานะ อยากปลูกผักไทยไว้กินเองที่เมืองนอกค่ะ เพราะว่าที่นี่ร้านไทยเขาก็มีขายนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะแพงอยู่ ถามว่าเรามีเงินซื้อไหมมีค่ะ แต่ว่า ถ้าเราปลูก เราเพาะจากเมล็ดแล้วเราก็ปลูก ผักไทยในเมืองหนาวในต่างประเทศได้กินเองเราภูมิใจค่ะ แล้วอีกอย่างฝนเป็นคนชอบปลูก อยู่เมืองไทยนะคะฝนก็เป็นลูกชาวไร่นะคะ แต่ว่าฝนก็ไม่เคยสัมผัสในการปลูกผักหรือทำไร่อะค่ะ มีแต่จ้างเขา พอมาอยู่เมืองนอกนะคะฝนก็ต้องหัดทำ อาหารเหมือนกันค่ะ ฝนก็ต้องหัดทำ หาข้อมูลใน YouTube บ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ก็ทำไป ก็สนุกด้วยค่ะ ชอบ นะคะ หลุมนี้ผมขอ ขุดลงอีกนิดนึง ฝนเวลาฝนอัดคลิปฝนก็จะ งงๆกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ บางทีไม่ค่อยได้เตรียมอะไรไว้เพียบพร้อมนะคะต้องขออภัยด้วย มือใหม่หัดทำ เห็นไหมคะ หรือมันมืด แสงแดดสะท้อนหรือเปล่า นะคะ อันนี้มะละ ตระกูลมะละจะอยู่ด้วยกันค่ะ อุ๊ย นะคะ แต่อันนี้เขาจะเป็นมะละจีนค่ะ มะละจีนเห็นไหมคะ คนหันกล้องมาทางนี้ อันนี้มะละจีนค่ะ อวบมากค่ะทุกคน หยอด3เม็ดในกระถางเดียวเม็ดที่3กำลังงอกค่ะ เม็ดนี้ โอ้ยดีใจค่ะ ปลูกผักไทยได้งามดีใจค่ะ ฤดูร้อนที่เยอรมันนะคะ แค่3เดือนนะคะ แต่ฤดูหนาวน่าจะเป็นประมาณ4หรือ5เดือน หรือ6เดือนค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ จะประมาณนี้ถ้าฝนจำไม่ผิดนะ จะอยู่ประมาณนี้ งามมากเลยค่ะทุกคน เวลาฝนไปซื้อดอกไม้ที่ร้านดอกไม้มานะคะ มีกระถางเล็กๆอย่างเงี้ย ฝนไม่ทิ้งฝนเก็บไว้เพาะเมล็ดผักฝนแล้ว โอ้ยขออภัยค่ะ ฝน เป็นภูมิแพ้ แต่นี่ดีขึ้นมากแล้วค่ะ ช่วงฤดูหนาวฝนจะเป็นภูมิแพ้ รอบหนึ่งรอบ แล้วพอมาฤดูใบไม้ผลิคือ2 เดือนที่ผ่านมา โอ้โห ทั้งเดือนทั้ง2 เดือนเลยค่ะ ฝนเนี่ย จาม น้ำหูน้ำตาไหล อันนี้มะระขี้นกนะคะ อ๋อ อันนี้มะระจีนขอโทษค่ะ ขออภัย พูดผิดพูดถูก อันนี้มะระจีนค่ะ ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะคะ เขาออกกฎหมายมาที่ตม.เขาห้าม เราเอาเมล็ดผักมาจากเมืองไทย <coughs> ห้ามเอามา <coughs> ถ้าเอามา control เขาตรวจเจอแล้วอย่างนี้จะโดนปรับ แล้วก็เอาทิ้งถังขยะด้วย ปรับเงินหลายหลายหลายยูโรอยู่นะคะ ฝนก็เลย ดีนะ โชคดีที่ฝนมีเมล็ดผักเก่าอยู่ อันนี้ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว เราอยากฝนอยากกินอะไรฝนก็หัดเพาะนะคะ หาเมล็ดมาแล้วก็หัดเพาะ แล้วก็มาปลูกเนี่ยค่ะ หัดทำทุกอย่างเรียนรู้ ด้วยตัวเองหมดเลย แล้วก็ถ้าปีนี้ฝนมีเมล็ดผัก ที่ ฝนก็จะเก็บเมล็ดไว้ค่ะ เมล็ดแห้งไว้ปีหน้าอู้ย เมล็ดไว้ปีหน้า มีความสุขค่ะ ฝนว่าฝนเอาลงสองนี่เลยดีกว่านะ หนึ่งหลุมสองต้น อันนี้ก็ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวลงหลุมเดียวกันได้ไหม 3 ต้น นี่พี่ลินมาแล้ว ไอ้นั่นน่ะบวบผลเหมือนมันไม่ขึ้นเลยพี่ลิน
ของพี่มีอยู่
เห็นมันขึ้นปุ่มๆอยู่กระถางนึงอยู่บ้านแต่ผมไม่แน่ใจมันนะแล้วผมไม่ได้เถียง จามปุ๊บแน่นจมูกปั๊บเลยเนี่ย
ขุดหลุมต่ำแท้ลงลึกหน่อย
เหรอเอาหลุมลึกอีกเหรอ
ให้มันท่วมหน่อย
แต่อันนี้ลึกดีกว่าฮะ
ให้มันท่วมหน่อย
นะ อันนี้ท่วมหมดเลย มีไฟมาตรวจงานด้วย
พอแล้ว
ดีนะเราทำตรงนี้ไว้เนาะพี่ลิน เนาะ
ฮะ
ดีนะเราทำพื้นที่ตรงนี้ไว้ปลูกเนี่ยฝนนะถ้าไม่งั้นเราฝนไม่รู้จะปลูกที่ไหนเลย
อ๋อ ดีเลย เออ
ปลูกก็ไม่ค่อยเป็นหรอก มาเข้ากล้องสิ
สองคนไปไหนอะ
ไปทางนู้นน่ะ
เออ
แต่เหมือนได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงแม่มาใช่ไหม
จ้ะ
เออ
แม่มันเรียก แม่มันเรียกมันก็ไม่ไปหรอกทีนี้ผมก็เลยถามว่าเธอไม่ได้ยินเสียงแม่เธอเรียกเหรอเอ้าเหรอ เดี๋ยวจะไปก่อน ประมาณนี้เนี่ย
ข้างหน้าก็ปลูกพริกกัน
ใช่ไหมดีกว่าข้างหลังเหรอ
อืม เอาก็ข้างล่างข้างหลังก็ลงที่เดียวหมดเลยนะคะ
ฮะ ฮะ
จะใส่ จะปลูกที่ <laughs> มันก็ต้อง มันเยอะนะหน่อยไม่ใช่น้อยนะ
เหรอมันไม่หมดใช่ไหมข้างหลังคิดว่า
20 ต้นได้เลยจะบอกให้
และ อยากปลูกพริกแบบมีโมเมนต์แบบได้พริกกินเหมือนพี่ลินบ้าง
อ๋อกินข้าวอิ่มมากเลย
ผมก็กินซุกี้กะละมังหนึ่งก็อิ่ม เดี๋ยวเพื่อนแกจะมา รู้จักพี่ฝนไหม ถั่วทั้งหมดนะ อันนั้นของพี่ลิน
ฮะ อืม
อันนี้ อันนั้นมะระลูกใหญ่นะ
อืม
แล้วก็ไอ้บวบงูสองต้นนี่ก็มะระลูกใหญ่ อันนี้มะระ อะไรวะ มะระจีน มันยังไม่งอกก็มีแต่เราต้องเอาไป บวบงู พี่ลินว่ามันจะงอกไหม ไอ้ที่มันยังไม่งอก
ทำไม
มันพี่ลินว่ามันจะงอกอยู่ไหม
โอ้ยป่านนี้มันไม่มานั่นแหละ
เหรอ หมดซองเลยนั่นน่ะ
มันเน่าหมดแล้วนะ
นะ
มันไม่มาแล้วล่ะป่านนี้
ไม่มาแล้วใช่ไหม
มันไปที่ของมันแล้ว
ไปที่ชอบที่ชอบเลย อันนี้ก็ถั่วฝักยาวค่ะยาวจริงๆยาวเหมือนคนเพาะ
ยาว ยาวเหมือนคนเพาะเลย
ยาวเหมือนคนเพาะ ก็ยังดีนะนี่หยอด2 เม็ดก็ยังได้2แต่ได้ท่วมไหม งาม เขาปลูกอย่างนี้นะพี่ลิน
ฮะ
เขาปลูกติดกันอย่างนี้ไหม
เอออย่างเงี้ยประมาณนั้น
เนี่ย ถามอาจารย์
จะพาทำอีกสูตรใหม่ปีนี้
ทำยังไง
ให้มันขึ้นเหมือนพริกสักสี่ห้าหกใบแล้วก็ตัดเด็ดยอดมันก็จะแตก
อันเนี้ยเหรอ
อืมถั่ว เห็นคนดูในเฟซบุ๊กดูใน
เหรอ
YouTube มาแหละ
บอกหนูได้ด้าส่งช่วย อันนี้อะไรเนี่ยฟักทอง อันนี้ก็ถั่วฝักยาว พันธุ์ของไทยเรา พันธุ์ของฝรั่งมันไม่ค่อยแซ่บ
เออไม่ไหว
นะ
อะไรเยอะขนาดนี้วะ มันก็คนท้องเลย
พี่ลินกินเยอะ
กินเยอะก็ไม่ไหว
ถ้าตรงนี้ถ้าฝนปลูกซูชินี่พี่ลินว่าจะเป็นยังไง
ได้
มันไม่บังแดดแล้วเนาะเพราะว่าเราสูงเดี๋ยวอันนี้ก็สูงตรงนี้นะ
เออใช่ได้
นะเอาหญ้าออกไหม
ย่าไม่ต้องออกหรอกมั้ง
เอาออกแค่ตรงหลุมของเขาใช่ไหม
ออกตรงกลุ่มแล้วก็พอ
จัดไป ต้องถามพี่ลินพี่ลินมือปลูกปีที่แล้วพี่ลินปลูกผักงามงามค่ะทุกคน ฝนต้องมาขอพริกพี่ลินกิน
ขายฝ้ายให้แม่ได้10 กว่าเม็ดแล้วนะ
ฮะ
ขายฝ้ายแม่ได้10 กว่าเม็ดแล้ว
โอ้ดีแท้ใครซื้อที่เนี่ยเหรอ ตรงนี้จะปลูกไหมนี่
ปลูกสิจะเป็นไร
มันก็แดดส่องได้อยู่ใช่ไหม
เออ
ถามละเอียดเลย
ยังไงมันก็ ทั่วถึงแล้วแหละ
ขายให้เฉพาะคนที่นี่นะ
คนที่นี่ คนทั่วเมืองไทยด้วย
โอ้ ไม่เท่าไหร่นะ
ที่เมืองไทยเม็ด140ที่นี่เม็ด160
ค่าหอบหิ้ว
อ๋อค่าหอบหิ้วค่าไม่ได้ว่าอะไรนะ
ธรรมดา
ค่าทอมือนะไม่ได้ทอเครื่องเนาะ
จ้ะโอ้กว่าจะได้แต่ละเส้นเนาะ
ก็จะได้แต่ละ เส้น ปะ หอบของเลยไหมของดีแล้วเนี่ย มันมีถุงไหมฝน
ฮะ
มันมีถุงสองข้างไง
ดีเนาะ
มันเป็นชุดเป็นอย่างนี้ไงเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
อ๋อแม่พี่ลินเย็บใช่ไหมอันเนี้ย
แม่พี่ยังไม่เป็นหรอแม่พี่ทำเป็นอย่างเดียว
อ๋อเหรออันนี้ถั่วพูเนาะ
ถั่วพลู
เอออันนี้ถั่วพูอันนี้ถั่วพูค่ะ เพาะเองเลย แยกใบไม่ออกว่าเป็นอะไร
อันนี้ก็ถั่วพลูเนี่ย3 ต้นหนึ่งก็ถั่วพลู
ลงสามเลยไหม
ลงไปโลด
ได้อยู่เนาะ ถามตลอดได้เดี๋ยวนี้ เห็ดไม่ค่อยเป็นอู้ดูรากมันทุกคนเนาะแต่อ่อนเนาะดูสิ
เออเป็นพอลงแล้วเนี่ยรากมันเยอะมากเลย
เนาะ เห็นไหมข้างล่างมันเปียกตลอดเนาะพี่ลินพอแต่มันเน่าอะเนาะพวกแตง
มันแฉะตลอดไง
กวาผลนะเออแต่เราก็ไม่รู้
อืม
แตง
โอ้พี่ตายเพี้ยไม่เห็นเหรอเขียวๆน่ะ
เออแต่เห็น เอาคนตายรากเน่าไหมพี่ลินคน ไอ้นั่นน่ะแตงกวาน่ะโหหลายต้นเลยแรกๆดูเหมือนอ่อนใช่ไหม
อืม ก็คุมงานก่อนไปปลูกพริกตัวเองก่อน ให้มันย่อยก่อนไม่ไหว
เดี๋ยวจุก
ก้มไม่ได้
มันเอาใส่อันนี้ดีกว่า กบไม่ได้
ก้มไม่ได้
ไม่ใช่
แยกก็ได้2 ต้นฝั่งนี้ต้นหนึ่งก็ได้ถ้าจะแยก
ไม่ใช่ซื้อไม่ใช่
อืม
ที่หน้างอนไอ้นั่น
ฮะ
งอนอะไรกันอีกแล้ว ที่หน้างอนเขา
อ่ะฮะ
นั่งหันหน้าหันหลังใส่เป็นสาว
วันนี้นี่กะ
เออ ไอ้นั่นก็ ทำอะไรไม่ถูก
กระต่ายโดนแดดแล้วไม่รู้ฝน
ไปเดินตามต่อยๆฮะ
แต่โดนแดดอยู่นะกระต่ายโดนแดดอยู่
กระต่ายเหรอ
เอามาตรงนี้ก็ได้
บอกให้ชาติไปย้ายให้ฝนเลยได้ไหมจ๊ะ ใช้เลย พี่ลินบอกว่ากระต่ายโดนแดดสด เอามานี่ก็ได้ จะวุ่นวายหน่อยนะคะ เรื่องชีวิตฝน
โอ้ย
ฮะ
น่าเกลียด
ทำไมอันนี้มันเม็ดนึงอ่ะเอาใส่ไปรวมไปเลยมะ
หายไปเลยใช่ไหมอะไรไม่กลัวอย่าง
เดี๋ยวมันก็งอกนะ อันเนี้ย อันมะละ
มาละอืม
กำลังงอก ใส่มันตรงนี้แหละ งามเด้อได้กินเด้อ
รอ
รอเด้อ
รอเด้อ อืม
โอ้กว่าจะได้เนาะหมดแล้วยังอะไรจะเป็นเครือ หมดแล้วยัง อันนั้นแบบซูชินี่ โอ้พี่เรียนหนูรบกวนเอาตรงในแผงไข่มาให้หนูเรื่องอะไรไม่รู้นะ ใช่ ฝนอัดวิดีโออัดคลิปฝนไม่ค่อยได้เตรียมอะไรไว้แล้วค่ะทุกคน
ฟักหอม
นะ
ใช่ไหมฟักหอมใหญ่
ก็ได้เหมือนกันเนาะมันก็เป็นเครือนะพี่เรนดังเครือ
เขือ เขือเข้าฝั่งเอาเข้าฝั่งเนี้ย
อ๋อเหรอเล็กๆอ่ะ
ฝั่งเนี้ย
อ๋อฝั่งนี้
เออ
โอ้คุณไข่ ฝนไม่ได้เตรียมอะไรไว้หรอกค่ะ
เครือใหญ่ เป็นเครือใหญ่ก็ฝนมันกับฟักทองอ่ะ
นะ มันก็ดีได้อยู่ใช่ไหมว่า
ได้
แต่มันไม่เป็นพุ่มใช่ไหม
มันเป็นฟักทองนั่นแหละ
เหรอ
อ่า มาละ
นี่ฝนก็จามไปรอบนึง ละ
I love you อ่ะ
เลิฟอยู่ สองมุมนี้บ้าง
ได้สีใหม่แล้วค็อกเทล
สีเมื่อวานหรือสีใหม่
สีชมพู
เมื่อวานน่ะเหรอ ก็สวยดีเนาะ น่ากินดีเนาะ
น้ำแข็งหมดนะทำน้ำแข็งหมด คนมันชอบกินอ่ะ
ฟางฝนก็ฟางขี้กระต่ายนะคะทุกคน จะชาแกว่าไง
เขาถือไปให้ไม่เหยียบ บอกให้วางเขาก็ไม่วางเขาก็เดินมาให้จนต้องเอารับเองอ่ะ
หมายถึง
เขาไปให้ไอ้ฟาง
อ๋อขี้กระต่ายเหรอ
เออ บอกว่าเท่านั้นแหละ เขาก็เดินเข้ามาจนให้เราต้องถือกับมือเขา
เอาไป ถึงมือเลย ใช้ได้วันแรกอะวะ
Entschuldigung อ้าวอะไรนะ
เหรอ
Entschuldigung เหรอ
บัตรจะเป็นเนาะ
ดูไว้นี่das ist nicht heiße, das Kaninchen.
เจ็บหลาย ถ้าเขาถามก็เจ็บหลาย
ศูนย์เลย เจ็บมากก็ได้มาดูไว้นี่เลย
พูดเหมือนตาซ่าแหละขวัญผาซ่า
ไอ้นี่ก็ง้อน้อง
เออ อันนี้ฟักลูกใหญ่ค่ะ มีสองใบ เราจะประคบประหงมเราจะดูแลไปด้วยกัน เราจะโตไปด้วยกัน ปลูกผักไทยในต่างแดนลำบากมาก รากมันเยอะมากเลย
ก็ดู กระถางเขาอย่างใหญ่เลย
ช่วงกระถางหมด
มันก็ยังอุตส่าห์ขึ้นให้เนาะ
เจ้าก็ว่าไปเนาะ
ฮะ
เจ้าก็ว่าปล่อยไปเนาะ ช่วงกระถางหมดรู้ป่ะล่ะ มันไม่ใช่ช่วงโคโรนาโควิดนะมันช่วงกระถางหมด มันดีถ้ามันขึ้นให้ผลนะ ฝนว่ามันเจอเม็ดใหม่ด้วยเหรอพี่ลิน
เออ
เนาะเม็ดค้างคืนเอ้ยค้างคืนค้างปี
โอ้ยดูเม็ดดูรากมันอย่างยาวเลย
โอ้นี่ค่ะทุกคนรากยาว สะออนเนาะ แต่ออนซอน โอ้แดดดีนะพี่ลินเนาะ
เด็ดนี่
เนี่ยฟักทองที่ปลูกเมื่อวานมันก็ อุ่นแล้วอากาศอุ่นแล้ว
ไม่ตายหรอกเนาะ
จ้ะไม่ตายไม่ ไหนอะไรอีเม็ดที่เพาะไว้ไม่เห็นเลย กลับบ้านเก่าแล้ว
มาต้นนึงมา
พี่ลินอันนั้นเนาะจะสะออน
เอามาต้นหนึ่งมาต้นหนึ่ง
เอาไป
มาต้นหนึ่ง
เดี๋ยวป้าลินขอต้นหนึ่งป้าลินสะออนโอ้ดูรากสิน่ะ
เอาใส่กระถางสีชมพูมา ดูสิมันจะเป็นลูกใหญ่เหมือนกันไหมเดี๋ยวพูดดู
ป้าหนี ป้าหนีมิสเตอร์เฮฟเฟน
เฮ้ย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  nicht essen, nicht deine Essen. Das Erde.
มันจะกินทุกอย่าง เพื่อนพุงอย่างใหญ่เลย
อืม
เมียไม่อยากกลับ
น่าสงสารเนาะ น่าสงสารโทมัสเถอะนะ
นะ
มันเหี่ยวจะเลาะยังไง
เพราะว่ามันเป็นสภาพอย่างนี้ฝนก็เลยคิดว่าอู้ไม่เอากระถางถือไปให้มันเกะกะหนักดอกเว้ย
ใช่ไหม
เออฝนก็เลยถอดออก
ก็เลยอ๋อก็เลยห่อฟอยล์มา
เออ ไม่รู้จะเอาลงหรือเปล่า ก็จะแซมต้นใหญ่ไปนิดหน่อยไป
ก็แล้วแต่
เสียดายอยู่เลยล่ะ
โอ้กว่าจะเพาะได้เลย
ว้ายดีมันขึ้นมาเป็นใบเขียวให้นี่มันก็ยังดี
เดี๋ยวจะให้แฟนไปซื้อ
นะคะ
ฟางมาให้มันเลย
ฝนก็ได้ฟังอันนี้แหละ
ก็จะเอา เปลือกไข่ป้าไอ้เหมือนป้าบอกกันแหละเปลือกไข่น่ะโรยโรยหน้าไปก่อน
กันสเน็คเหรอ
โรยหน้าดินอ่ะ
เหรอ
แล้วก็มันไอ้ไก่มันกันชนิดก็ได้เนี่ย
อ๋อ หมายถึงให้เราปลูกเสร็จอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม
มันก็รักษาหน้าดินไปด้วย
จ้ะ
ไปทำไปก่อนเราจะไปทำงานก่อน
จ้ะ มาแล้ว ลูกสาวมาแล้วค่ะ ฮู้ เนี่ยค่ะฝนปลูกเสร็จฝนก็จะเอาฟางอย่างนี้ ฟางใส่ไปโรยไปแล้วฝนก็รดน้ำค่ะแค่นี้เอง ฝนอาจจะอัดคลิปไม่เหมือนคนอื่นนะคะ <laughs> ก็ บ้านๆนะคะ ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย